สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือซุปบักหมี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังต้มให้มันเปื่อยอยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือสันในไก่ทอดกระเทียมค่ะพี่น้องเอามาแกมกับซุปบักหมี่ซื่อๆดอกค่ะพี่น้องนี่ค่ะหมูหมี่อ่อนหน่วยหนึ่งหนูไปตัดมาจากต้นสดๆเลยค่ะพี่น้องกำลังมาต้มค่ะ นี่ค่ะเป็นไออากาศนะคะเดี๋ยวหนูจะต้มบักหมี่ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจนกว่าจะสุกเดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันว่าจะสุกจังไดนะคะพี่น้องเราช่วงที่ต้มบักหมี่อยู่นี่ค่ะได้ดูสภาพมาเฮ็ดสันในไก่ทอดกระเทียมค่ะพี่น้องมาจ้าเดี๋ยวเฮาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องช่วงที่เฮาต้มบักหมี่อยู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิพามาทอดไก่ค่ะสันในไก่ทอดกระเทียมกับบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องกับมักกระเทียมพริกไทยธรรมดาทั่วไปค่ะแล้วก็โรยด้วยแป้งโกกิทอดกรอบหน่อยนึงค่ะพี่น้องเพื่อให้มันเหลืองกรอบนะคะนี่ค่ะสันในไก่ทอดกระเทียมมื้อนี้หนูสิทอดแบบว่าบ่ได้หั่นเนาะค่ะพี่น้องทอดเป็นชิ้นเลยค่ะมันก็เป็นตะกินค่ะพี่น้องแต่มื้อไหนถ้าเฮ็ดให้อีแม่อะค่ะเฮ็ดขึ้นให้แม่กินนะคะหนูต้องหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพราะว่าผู้เฒ่า เพิ่นเพิ่นกินบ่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูก็มักด้วยเอ่อซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนิดหน่อยแล้วก็ใส่กระเทียมพริกไทยสามเกลือตำลงไปค่ะพี่น้องตำมักเข้าไปแล้วก็ ใส่เอ่อ ผงปรุงรสหน่อยนึงชูรสนิดๆค่ะอันนี้มักกินเองค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังหอมๆกินกับข้าวเหนียวกับซุปบักหมี่ค่ะพี่น้องเอามาแกมซุปบักหมี่ซื่อๆค่ะ เพราะว่ากินกับซุปบักหมี่กะมันจะแสบท้องแสบไส้เนาะค่ะพี่น้อง ตัวกินไก่ค่ะพวกหนูนี่ สันในไก่ทอดกระเทียมเลยค่ะพี่น้องหนูแนะนำว่าอย่าทอดดนเพราะว่ามันเป็นไก่ที่เป็นทรงสันน่ะมันจะสุกง่ายค่ะ เอ่อหนูหนูนี่สิบ่เฮ็ดดนเลยค่ะเอาข้อเหลืองกรอบหน่อยนึงก็ขึ้นเลยเพราะว่าถ้าทอดแห้งไปมันสิบ่แซ่บมันสิแข็งแง่ๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังหอมหวนๆขึ้นมาค่ะพี่น้องเอาละค่ะได้ดูทอดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องคอยมาเบิ่งตอนที่มันสุกเพราะว่าถ้าหนูสิให้เบิ่งตอนจะสิไปมันก็สิเสียเวลาเพราะว่าบ่มีอีหยังค่ะแค่ทอดให้มันเหลืองแค่นั้นค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องหนูก็จะทอดเหลืองประมาณนี้นะคะเพราะว่าถ้ามันแห้งเกินไปค่ะมันสิบ่แซ่บค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกำลังพอดีเลยค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทำซุปบักหมี่กันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องนี่บักหมี่ที่หนูต้มไว้เนาะค่ะปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหนูจะพามาตำค่ะพี่น้องตำให้มันเนียนเลยเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะ ตำให้มันเนียนจนกว่านี่มันค่อยสิแซ่บสำหรับซุปบะหมี่หนูเนาะค่ะเพราะว่าถ้าตำโคโลเคเลหนูว่าบ่แซ่บบ่เข้าพริกเข้าเกลือค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้หนูต้มฟ้าวๆหนูบ่ได้เตรียมบักหมี่ไว้ค่ะพี่น้องคิดคิดอยากเฮ็ดปุ๊บปั๊บก็ไปเอามาปุ๊บปั๊บเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าสิบ่เปื่อยปานใดค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็สิตำจะสีไปเรื่อยๆค่ะ หนูก็เอาแกนกลางมันออกนำค่ะพี่น้องมันค่อยสิตำง่ายถ้าเฮาตำทั้งเบิดน่ะมันมันตำยากมันบ่แซ่บเนาะว่าเนาะหนูก็สิตัดแกนกลางออกให้มันเหลือแต่ เอ่อเนื้อมันค่ะ อันนี้ก็คือบักหมี่กำลังพอดีเฮ็ดเลยล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้มียวงค่ะ กำลังกำลังพอดีมาเฮ็ดซุปบักหมี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูสิตำไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจนกว่ามันจะแหลกเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนที่มันแหลกค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าจะตำไปสิเสียเวลาพี่น้องแท้ๆค่ะพี่น้องใช้เวลานานอยู่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหนูตำจนเนียนได้ส่ำนี้เนาะค่ะหนูก็จะเริ่มปรุงค่ะที่นี่ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดมีปลาก็ใส่ปลาลงไปน้ำสิแซ่บเนาะค่ะพี่น้องแต่หนูบ่มีค่ะอันนี้ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ น้ำปลาร้า จากบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา อันนี้ก็ปรุงกับมักไผมักมันเนาะค่ะมักจะไหนก็ใส่ลงไปโลดก็คือซุปทั่วไปค่ะแต่นี่หนูจะเฮ็ดสไตล์หนูให้เบิ่งค่ะ ปักพริกป่นใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ แล้วหนูจะใส่น้ำต้มสุกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง พอให้มันมีน้ำพออันนี้นะคะมันค่อยจะบ่แห้งไป นี่ค่ะพอมันข้นได้ หอมขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องหอมข้าวคั่วหวนๆนี่ค่ะ ซุปบักหมี่ค่ะว่า แต่ก่อนนี้เขาจะว่ากินซุปบักหมี่นี่เที่ยว เข้าห้องน้ำบดมือบดคืนซุมือบ่แม่นซะแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีอีหยังเลยกินไปก็คือเก่า นี่ค่ะหนูใส่น้ำต้มสุกเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาก็จะเป็นน้ำต้มป่นนี่แหละค่ะน้ำต้มปลาป่นเนาะเอาใส่ลงไปค่ะแต่หนูบ่ได้ใส่ปลาค่ะหนูก็เลยเอาน้ำต้มสุก ใส่ลงไป น้ำต้มกาแฟยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง หอมหวนๆที่นี่ เนี่ยซุปบักหมี่ผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ก็ใส่หมกพริกเพิ่มไปอีกค่ะ ชูรสใส่ลงไปเลยค่ะมักหลายแซ่บหลาย ทุกอย่างสิเบิดทุกอย่างนะคะพี่น้อง ขาดแคลน <laughs> น้ำปลากระเบิดชูรสกระเบิดต้องเอาไปซื้อแล้วค่ะ ปากซอย เดี๋ยวหนูซิมจังหน่อยหนึ่งก่อน อืมแซ่บอร่อย มันมีความหอมหอมข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็ น้ำปลาร้านัวน้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสใส่ลงไปค่ะขอโทษค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ทีนี้หนูสิปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีสะระแหน่หอมแดงค่ะ ที่ซอยไว้ค่ะเรียบร้อย หืมหอมหวนๆเต็มครกเลยค่ะพี่น้อง กินกับยอดกระถินอ่อนได้ทีนี้หนูสภาพมากินม่วนก็ยอดกระถินอ่อนกับ ผักกาดหิน ป่าละปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันแล้วค่ะพี่น้องซุปบักหมี่กับไก่ทอดนะคะปะค่ะเข้ามาแต่งข้าวกินกันเลยค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ซุปบักหมี่ค่ะ พี่น้องกับไก่ทอดกระเทียมค่ะเดี๋ยวหนูใส่เบิ่งซุปบักหมี่ก่อนค่ะนี่ค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปค่ะต้นหอมผักชีหอมหวนๆใส่บักพริก เอ่อบักพริกป่นนะคะพี่น้องนี่ค่ะบักพริกป่นหนูใส่บ่หลายเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดค่ะหนูก็เลยเอาบักพริกหน่วยมาหักเอาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หอมหวนๆค่ะพี่น้อง แซ่บด้วยค่ะพี่น้องต้มให้เปื่อยๆแล้วตำให้มันเนียนๆจังซี่ด้วยค่ะพี่น้องรับรองว่าคุยกับข้าวเหนียวแซ่บค่ะผักกะสมี่นี่ค่ะหอมแดงซีสะเกตมาทั้งจุกเลยค่ะปลอดสารค่ะพี่น้องแล้วก็ผักกาดหินปลูกไว้หน้าบ้านค่ะป้าเราปลูกไว้แล้วก็เอามากินกับค่ะหินอีหลีค่ะพี่น้องมันแก่ค่ะพี่น้องแล้วก็ยอดกระถินอ่อนๆเลยค่ะนี่ค่ะเก็บมาจากหน้าบ้านคือเก่าค่ะพี่น้องเอามาม่วนกับซุปบักหมี่ แล้วก็ผักหัวเสือค่ะนี่ค่ะผักหูเสือเอามากินกับค่ะแล้วก็ปลูกพริกโดดแน่นิดนึงค่ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งก็คือไก่ทอดกระเทียมนี่ค่ะเอามาแก้เผ็ดเนาะค่ะพี่น้องเอามาแกมกับซุปบักหมี่ค่ะนี่ค่ะมักกระเทียมพริกไทยเนาะค่ะง่ายๆก็บ่มีหยังยุ่งยากค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้องเมนูนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะพี่น้องเขามาเว้าน่วหัวม่วนเขามากินข้าวกันได้ค่ะนี่ค่ะมื้อนี้เป็นเมนูอาหารอีสานค่ะพี่น้องซุปบักมี่มาจ้าถูกทุกคนมากินข้าวค่ะ